อ่าสวัสดีครับพวกเราครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ อันนี้ แวบมาอยู่ที่ hyde park ที่ลอนดอนนะครับ ก็เป็นแล้วก็เป็นการมาประชุมที่มหานครลอนดอน ก็เป็นโครงการของสถานทูตอังกฤษนะครับ ที่ช่วยเป็นให้ทุนนะ แล้วก็ให้ประชุมจริงแล้วก็ประชุมอยู่น่าจะสองวันครึ่งนะ เดี๋ยววันพุธวันพุธกลับ ก็หลักๆก็จะประชุมเรื่องเกี่ยวกับ Open Data แล้ว Open Contract เรื่องเกี่ยวกับการข้อมูลรัฐบาลเปิดเผย เกี่ยวกับเรื่อง global climate change แล้วก็จะมีเรื่อง เกี่ยวกับเรื่อง การจราจรเรื่องป้องกันน้ำท่วมนะ ก็เป็นการประชุมต่อเนื่องสองวันครึ่งนะก็แล้วก็เป็นจริงแล้วก็เป็นความช่วยเหลือของสถานทูตอังกฤษก็ขอบคุณสถานทูตอังกฤษด้วยนะครับ ผมเดินทางมาก็เป็นงบมาของสถานทูตอังกฤษให้มา ก็จะเร่งเรียกว่ารีบกลับไปวันพุธนะก็เครื่องบินเพิ่งลงเมื่อเช้าฮะเพิ่งลงเมื่อตอนเจ็ดโมงตอนนี้ที่อังกฤษก็ประมาณเก้าโมงก็ถือโอกาสมาวิ่งที่สวน hyde park ก่อนนะครับ อากาศประมาณศูนย์องศาฮะ ขี้มูกไหลเลย อากาศหนาวแต่เย็นสบายดีครับ ก็ที่นี่เป็นจุดที่ถ้าเกิดเรามาลอนดอนผมไม่ได้มาสิบปีแล้วนะ ก็ต้องมาวิ่งที่นี่นะก็เป็นสวนขนาดใหญ่เป็นหนึ่งในแปดของ Royal Park ที่อยู่ในลอนดอนนะ ก็ใหญ่ครับก็จะเป็นสวนที่ไม่ได้เป็นของเทศบาลดูแลนะ ไม่ใช่ที่ลอนดอนเป็นมี charity ดูแลก็เรียกเป็น Royal Park นี่เป็น Kensington Palace ตรงนี้พระจันทร์สวยนะก็เป็นน่าจะเป็นที่อยู่ของเจ้าหญิงไดอาน่านะแต่ก่อน ท่านน่าจะทรงประทับอยู่ที่นี่ แล้วก็น่าจะมีเหมือนไดอาน่า Memorial แถวนี้นะ ก็วันนี้วิ่งเสร็จแล้วฮะก็เดี๋ยวเช้านี้กิจกรรมเริ่มแต่เช้าครับพวกเราหนาวนิดหน่อยก็แต่ก็วิ่งสนุกฮะวิ่ง park นี้ก็สังเกตว่าไม่ค่อยมีไฟนะมืดว่า เขาก็วิ่งกันเองอ่ะคนวิ่งก็ถือไฟฉายไป ก็จะมีจักรยานวิ่งเยอะเพราะว่าจะมันเป็นทางสัญจรที่ในเมืองเนี่ย ก็คือคนที่ขี่จักรยานไปทำงานก็ใช้ ไอ้ park นี้เป็นทางสัญจรไปทำงานด้วยนะครับ แต่ว่าต่างคนก็ต่างมีไฟของตัวเอง แล้วก็วิ่งดูไม่อันตรายนะเรามาวิ่งมืดๆก็ก็มีคนวิ่งอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ดีครับวันนี้เช้าก็ วันนี้เช้าเจ็ดโมงครึ่งเลยครับเราจะไปที่ City of London เป็นออฟฟิศของของลอนของตัวลอนดอนนี่ก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้เช้าจะประชุมเก่งเก่งมากเลยเป็นสองคนก็จะเป็น Chief of Climate Change นะก็เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย ที่ดูเรื่อง climate change ดูเรื่องการทำสิ่งแวดล้อมของเมือง แล้วก็ไปดู Chief of Data นะคนที่ทำ ซี โอ ดี คือดูเรื่องข้อมูลของเมือง จากนั้นตอนเที่ยงก็คงไปพบท่านทูตนิดนึงคุยกับท่านทูตนะท่านกุณาให้เกียรติก็ไปเจอที่ทำเนียบพอบ่ายก็ไปดูเรื่องการป้องกันน้ำท่วมนะที่ ที่น่าจะเป็น Thames Barrier เขาบอกไปเจอคนที่ทำให้ลอนดอนแห้งโดยไม่เปียก ส่วนเย็นนี้ก็จะไปเจอท่านเซอร์ที่ทำ โอ ดี ไอ Open Data Institute ก็ประชุมกันตอนเย็นคงเสร็จถึงสองทุ่มครึ่งฮะเมื่อเช้านี้ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งยันสองทุ่มครึ่งนะครับ ก็คงได้ข้อมูลเยอะ ก็เตรียมตัวที่ลุกขึ้นมาเตรียมตัวตั้งแต่เช้าเพราะว่านอนไม่หลับเวลามันต่างกันอยู่นะ ก็เตรียมข้อมูลกับการประชุม โอเคครับ พวกเราก็เรียบร้อยดีนะครับอ่า อากาศดีครับ เดี๋ยวคงวิ่งกลับไปที่โรงแรมก่อน ก็เดี๋ยวคณะกันเจ็ดโมงครึ่งนะก็พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าคงมาวิ่งนะเกิดพวกเราที่อยู่ที่ลอนดอนอยากมาวิ่ง มาเจอกันที่ hyde park ดีไหมฮะก็หกโมงเช้าที่ควีนส์เกตนะประตูทางฝั่งควีนส์เกต นะครับก็เผื่อมาวิ่งด้วยกันเช้าเผื่อจะได้คุยแนะนำอะไรเกี่ยวกับเมืองเผื่อใครมีไอเดียอะไรจะได้ปรับปรุงเมืองให้ดีขึ้นเอาไอเดียที่อยู่ลอนดอนหลายคนก็น้องๆพี่ๆที่อยู่ลอนดอนก็จะมีไอเดียเยอะเพราะว่าเราเห็นตัวอย่างเมืองนะก็อาจจะเอาเนี่ยมาแนะนำเราเรามาอยู่แป๊บเดียวเราอาจจะเห็นบางส่วนแต่คนที่อยู่ลึกๆอาจจะเห็นเยอะเมื่อวานก็เจอน้องหลายคนที่คุยกัน เจอพี่ๆทำงานอยู่ที่ร้านค้าก็มีนะก็ได้ของได้ประโยชน์กันนะครับ เกมนี้อากาศที่กรุงเทพยังดีเนาะฝุ่นยังโอเคดีนะครับแต่ว่ามีฝนตกนะครับจริงๆแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เราได้รับแจ้งตั้งแต่ที่แล้วผมก็แจ้งนะเรื่องฝนหลวงคือได้มีการทำฝนหลวงมาตั้งแต่ถ้าสองน่าจะเป็นวัน ที่เราประชุมกันอาจจะเป็นวันจันทร์แล้วก็วันวันศุกร์นะคือ ตั้งแต่คือพอมีฝุ่นเยอะแล้วมีภูมิอากาศที่พอได้ทางฝนหลวงนี่เป็นฝนหลวงที่ระยองเขาจะขึ้นทำการบินแล้วก็โปรยแล้วก็กระตุ้นเมฆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขึ้นกับทิศทางลมด้วยก็ผมว่าทุกหน่วยงานร่วมกันครับจริงแล้วเราก็ได้แจ้งเราก็ได้พูดเรื่องนี้ไปตั้งแต่ ที่เรารับทราบข้อมูลแล้วนะขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันแก้ฝุ่นนะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง iCamfrog ทุกคนวันนี้นะคะ เรามาคุยกับท่านผู้ว่าของเรานะคะ กรณีที่ท่านได้รับเชิญค่ะ ไปประชุมที่ลอนดอนนะนะคะ ท่านไลฟ์นะคะ ขณะที่ท่านวิ่งตอนเช้านะคะ ท่านบอกว่าอากาศหนาวมากค่ะเพื่อนศูนย์องศา แล้วก็ท่านเนี่ยอยู่ที่สวนสาธารณะที่ชื่อว่า Hyde Park นะคะ เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เพื่อนใจกลางกรุงลอนดอนเลยค่ะ ท่านบอกว่าท่านไปประชุมค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง Open Data นะคะ Open Contract ค่ะ แล้วก็ Global Climate Change นะคะ รวมถึงการจราจร และก็การป้องกันน้ำท่วมค่ะเพื่อน ทีนี้แอดมินอยากจะมาต่อยอดนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับคำว่า Open Data หรือว่า Open Contract ค่ะเพื่อน จริงๆมันก็เป็นการใช้ประโยชน์จากข้อมูลเปิดนั่นเองค่ะเพื่อน เพื่อนทราบไหมคะว่าท่านผู้ว่าของเราผลักดันเรื่องนี้มากๆค่ะ หลังจากท่านได้รับตำแหน่งนั้นเพื่อนในกทมของเราเนี่ยท่านผลักดันเลยนะคะ ท่านไปที่สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลค่ะเพื่อน ท่านต้องการจะผลักดันให้กับกทมของเราเนี่ยเป็นเมืองบริการดิจิทัลค่ะเพื่อน สมัยก่อนนะคะแอดมินไปติดต่อราชการนะคะไปทำบัตรประชาชนหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่สำนักงานเขตนะคะแอดมินรู้สึกว่าใช้เวลานานมากค่ะเพื่อน แล้วก็ ขั้นตอนการยื่นเอกสารหรืออะไรเนี่ยนะคะ เราต่อคิวเราไปแต่เช้าเลยนะคะ เสียเวลาเป็นวันๆนะคะ ท่านผู้ว่าของเราเนี่ยท่านเข้ามาเนี่ยท่านบริหารงานนะคะเพื่อนจริงๆมันเป็น โครงสร้างเบื้องล่างนะคะหรือว่าโครงสร้างด้านล่างค่ะที่เราอาจจะไม่เห็นกันเพื่อน ท่านผลักดันเรื่องนี้นะคะ กรณีที่ท่านต้องการให้กทมของเราเนี่ยเป็นหน่วยงานดิจิทัลค่ะ ต้องการมีความโปร่งใสนะคะ ท่านเริ่มงานครั้งแรกเนี่ยวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนช่วงนั้นนะคะ ท่านผลักดันโดยการนำงบประมาณปี หกหก นะคะเพื่อนเข้าสู่ระบบ ดิจิทัลนะคะ โดยการขึ้นเว็บไซต์เลยเพื่อน ร่วมกับ จี ดี เอ ดี จี เอ ค่ะเพื่อน หรือว่าหน่วยงานสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลค่ะ เพื่อให้ประชาชนนะคะเพื่อนสามารถตรวจสอบได้ค่ะเพื่อน ตรวจสอบข้อมูลว่างบประมาณเนี่ยมีเท่าไหร่ใช้กับใช้เกี่ยวกับอะไรนะคะเพื่อนรวมถึงคำว่า Open Contract ค่ะเพื่อนก็หมายถึงการนำสัญญาต่างๆที่เปิดเผยได้ค่ะมาเปิดเผยเพื่อเห็นความโปร่งใสและก็แนวทางว่าเป็นอย่างไรนะคะเพื่อน ท่านร่วมมือกับพันธมิตรนะคะไม่ว่าจะเป็นกพรคือคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการค่ะเพื่อนซึ่งมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Console นะคะหรือว่ากงสุลนั่นเองนะเพื่อนที่ให้บริการประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้ค่ะแล้วก็โหวตในเรื่องต่างๆได้นะคะเพื่อให้กระบวนการตัดสินใจต่างๆมีความโปร่งใสค่ะเพื่อนถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากค่ะแล้วก็ท่านคิดว่านะคะเทคโนโลยีเนี่ยนะคะเพื่อนเป็นตัวสำคัญนะคะในการใช้งบประมาณที่ไม่มากค่ะแต่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการได้อย่างมากค่ะเพื่อนท่านผลักดันเรื่องนี้มาตลอดนะคะในกทมบางทีเราอาจจะไม่ทราบนะคะท่านพยายามร่วมมือกับหน่วยงานทุกหน่วยงานค่ะเพื่อนพันธมิตรนะคะรวมถึงภาครัฐค่ะพยายามขับเคลื่อนโครงการสำคัญสำคัญนะคะภายใต้แผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลค่ะเพื่อน ให้เกิดบริการภาครัฐสะดวกค่ะเพื่อนโปร่งใสทันสมัยแล้วก็ตอบตอบโจทย์ประชาชนนะคะเพื่อนทีนี้เพื่อนการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยค่ะเพื่อน Open Data เนี่ยนะคะหรือว่าเปิดเผยสัญญาหรือว่า Open Contract ค่ะเพื่อนเพื่อการเพื่อให้ประชาชนของเราเนี่ยค่ะเพื่อนๆสามารถเข้าไปประมวลผลแล้วก็ใช้ประโยชน์ต่อได้นะเพื่อนการเปิดให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการติดตามความคืบหน้าแล้วก็แสดงความคิดเห็นในโครงการต่างๆของกทมค่ะก็ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากข้อมูลเปิดนั่นเองนะคะเพื่อนท่านผลักดันมานานแล้วนะคะแต่ตอนนี้ท่านได้รับเชิญจาก ประเทศอังกฤษค่ะเพื่อนเพื่อไปต่อยอดนะคะเป็นการเปิดเผยข้อมูลนะคะเป็นการประชุมระดับประเทศเลยค่ะเพื่อนโดยการใช้ข้อมูลเปิดที่เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์นะคะเพื่อน ก็เรื่องนี้นะคะแอดมินก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะก็บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะท่านไปทำทำอะไรนะคะจริงๆท่านเป็นระดับภาคท้องถิ่นของเรานะเพื่อนกทมแต่ท่านก็ไปประชุมระดับประเทศนะคะก็ถือว่า มีความสำคัญมากค่ะเพื่อนแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆค่ะก็ถือว่ากรณีนี้นะคะท่านอาจจะนำประโยชน์นะคะเกี่ยวกับ Open Data หรือว่า Open Contract เนี่ยมาต่อยอดในกทมของเราค่ะเพื่อนทีนี้มาถึงกรณีที่ท่านไปตรงนี้นะคะจะพูดถึงจะไม่พูดถึงลอนดอนหรือว่า hyde park คงจะไม่ได้ถูกไหมเพื่อนเมื่อเราพูดถึงประเทศอังกฤษค่ะเพื่อนเราจะนึกถึงหลายอย่างนะเพื่อนค่ะว่าเมืองผู้ดีอังกฤษถูกไหมคะเพื่อนนึกถึงอังกฤษก็นึกถึงการช้อปปิ้งนะคะอย่างเขาเรียกอะไรคะแหล่ง Harrods นะคะหรือว่าพระราชวังบักกิงแฮมนะคะเพื่อนหรือว่าหอนาฬิกาบิ๊กเบนนะคะหรือว่า Tower Bridge นะคะซึ่งก็ ไฮไฮ hyde park เนี่ยเพื่อนถือว่าเป็นสวนสาธารณะที่ว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะคะเพื่อน hyde park ค่ะเพื่อนเป็นสวนสาธารณะที่มีขนาดใหญ่ค่ะเพื่อนเกือบเก้าร้อยไร่นะคะเป็นสวนสาธารณะที่ เขาเรียกว่าเป็นปอดของเมืองเลยค่ะเพื่อนสวนนี้นะคะเชื่อมไปยังพระราชวังบักกิงแฮมได้นะเพื่อนในสวนเนี่ยยังมีต้นไม้ดอกไม้ยังมีงานศิลปะค่ะเพื่อนมีประติมากรรมนะคะมีอนุสาวรีย์บุคคลสำคัญต่างๆค่ะเพื่อนแล้วก็มีโซนหนึ่งที่สำคัญมากค่ะเพื่อน มันชื่อว่า Speakers Corner นะคะ ซึ่งเป็นโซนที่มีคนเนี่ยออกมากล่าวอภิปรายหรือว่ากล่าวแสดงความคิดเห็นได้ค่ะเพื่อนต่อหน้าสาธารณชนได้อย่างอิสระเลยค่ะ หรือว่า Free Speech นั่นเองนะคะเพื่อน ก็ถือว่าสวนสาธารณะนี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นที่ชุมนุมทางการเมืองได้ค่ะเพื่อน ก็มุมนี้นะคะเพื่อนเป็นมุมที่เรียกว่าอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของสวนสาธารณะค่ะเพื่อน ใกล้กับ Marble Arch นะคะแล้วก็ถนนนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นสวนแห่งเสรีภาพค่ะเพื่อนๆสวนสาธารณะนี้นะคะเป็นที่นิยมมากๆค่ะเพื่อนชาวลอนดอนแล้วก็นักท่องเที่ยวก็มาท่องเที่ยวนะพักผ่อนหย่อนใจนะคะก็หนีความวุ่นวายของเมืองลอนดอนได้แล้วก็มีอากาศบริสุทธิ์ค่ะเพื่อนมีสวนดอกไม้นะคะมีทะเลสาบที่ชื่อว่า Serpentine นะคะแล้วก็มีร้านอาหารนะคะมีร้านกาแฟมีเรือมีเก้าอี้นั่งเล่นให้บริการต่างๆนะคะเพื่อน ในสวนก็เหมือนทั่วๆไปนะคะบางส่วนก็จะเป็นเดินเล่นปั่นจักรยานออกกำลังกายเล่นฟุตบอลนะคะเทนนิสนะคะหรือว่ากิจกรรมขี่ม้าว่ายน้ำพายเรือนั่งอ่านหนังสือต่างๆนะคะเพื่อนก็บางทีก็มีการแสดงคอนเสิร์ตด้วยนะคะทีนี้ แอดมินอยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเพราะว่าสวนจริงๆตรงนี้เป็นสวนแห่งเสรีภาพใช่ไหมเพื่อนเพราะสมัยก่อนนะคะก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรคะ ย้อนไปสมัยก่อนเลยเนี่ยส่วนนี้มันใช้เกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองด้วยค่ะเพื่อนมีคนก็มาออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพของสตรีนะคะหรือว่าเรื่องทางการเมืองที่ว่าถึงขั้นมีมีการประหารชีวิตนะคะ ที่ส่วนนี้นะคะเพื่อนแต่ว่าจุดที่ว่าเป็น speaker corner เนี่ยค่ะเพื่อนก็เขาจะให้ผู้ถูกประหารชีวิตนะคะสามารถ เขาเรียกว่าอะไรคะกล่าวก่อนเสียชีวิตว่าต้องการกล่าวถึงอะไรบ้างก็สามารถกล่าวได้นะคะก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์มากๆเลยนะคะส่วนนี้ทีนี้ส่วนแห่งนี้เพื่อนบางครั้งในฤดูหนาวเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสวนสนุกได้นะเพื่อนชื่อว่า Winter Wonderland นะคะเพื่อนก็มีเครื่องเล่นหลากหลายค่ะให้เลือกนะคะ ก็ถือว่าเป็นสวนสาธารณะที่ครบวงจรนะเพื่อนมีร้านอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ ของขายขายของที่ระลึกด้วยค่ะเพื่อนทีนี้ค่ะโดยรวมกันเพื่อนผู้ว่าของเราเนี่ยก็ถือว่าไปประเทศที่มีความเจริญด้านวัตถุนะเพื่อนแต่ว่าเขาก็ยังยังเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญเรื่องจิตใจค่ะเพื่อนงานศิลปะแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งนะเพื่อนที่คงไว้ซึ่งความเจริญทางด้านจิตใจของมนุษย์ค่ะแอดมินก็คิดว่าท่านเนี่ยก็ผลักดันหลายเรื่องนะคะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริการสาธารณะที่เป็นดิจิทัลนะคะที่แอดมินอธิบายไปนะคะหรือว่าเรื่องสาธารณะสวนสาธารณะค่ะเพื่อนสวนสิบห้านาทีอะไรของท่านนะคะที่ท่านพยายามพัฒนานะคะทุกอย่างเป็นดิจิทัลนะคะใช้เทคโนโลยีมาช่วยแล้วนะคะเรายังพัฒนาจิตใจของคนนะคะโดยการพักผ่อนนะคะโดยใช้สวนสาธารณะของพวกเราเนี่ยเพื่อนก็เรียกว่าท่านเนี่ยทำงานได้อย่างครบวงจรนะคะแอดมินก็นำจากข้อมูลจริงๆนะมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่าท่านทำอะไรบ้างนะคะ ก็ โครงการนี้ค่ะเพื่อนท่านก็จะทำเป็นรูปธรรมให้พวกเราเห็นนะคะ ก็ที่แอดมินบอกไปค่ะเพื่อนโครงการโครงสร้างบางอย่างเป็นโครงสร้างด้านล่างค่ะ บางทีเราอาจจะไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งนะคะว่าท่านมีหน้าที่อะไรบ้างท่านทำอะไรบ้างนะคะ จริงๆมีหลายอย่างมากค่ะที่ท่านผลักดันนะคะ ก็ต้องการให้เป็นรูปธรรมค่ะแอดมินก็หวังหวังเหลือเกินนะคะเพื่อนว่าหลังจากประชุมแล้วท่านจะนำมาต่อยอดให้กับกทมของเรานะคะเพื่อนก็ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากข้อมูลเปิดระดับประเทศเลยเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นภารกิจดีๆของผู้ว่าของเราค่ะ ที่เอามาแชร์กันนะคะ ก็ท่านให้เห็นภาพสวยๆของวิวไฮ hyde park แล้วนะเพื่อนก็ยังมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ เรื่องการประชุมนะคะว่า Open Data Open Contract เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อสานต่อทำงานพัฒนากทมของเราค่ะเพื่อนก็ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆนะคะ แล้วก็เรามาเล่ามาคุยกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติม แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ